ครับผมจันเล็กโกวพลัสวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภา ผมอยู่ในโรงมะเขือเทศเสียบยอด อันนี้เป็นพันธุ์คิงฟิชเชอร์กับโซลาริโนนะครับ จะหวาน หวานกรอบนะฮะอันนี้สังเกตดูว่ามันจะออกดอกทุกยอดนะครับ ทุกยอดก็จะมีดอกมีลูก ตอนนี้ก็อายุเพิ่งยังไม่เท่าไหร่นี่เริ่มติดลูก เริ่มให้ผลผลิตนะครับ เนื่องจากทั้งโรงเนี่ยเราจะปลูกอยู่สามต้นสามสีนะฮะถ้าสังเกตดูให้ดีนี่คือตอเป็นตอมะเขือพวงนะครับ มันจะอยู่ได้นาน ถ้าเป็นพันธุ์มะเขือเทศแบบนี้จะอยู่ได้ไม่นานนะครับ อันนี้เราเลี้ยงด้วยระบบน้ำนะครับ เป็นระบบการเติม bubble ออกซิเจน อันนี้เป็นระบบรากนะฮะนี่รากที่เห็นนี่เป็นรากของมะเขือพวงนะครับ แล้วก็มาเลี้ยงนะฮะระบบนี้อ่าอันนี้เราจะดูดน้ำนะครับ จากถังขึ้นมานี่เป็นระบบน้ำเสร็จปุ๊บผ่านท่อแม่เหล็ก ซึ่งเราเรามีระบบการเติมอากาศเข้าไปนะครับ เข้าไปเนี่ยเวลาถ้าสังเกตดูให้ดีรากเขาเปิดจากกล่องเนี่ยเปิดกล่องขึ้นมารากเขาก็จะอยู่แบบนี้นะข้างล่างเราจะมีระบบน้ำซึ่งก็จะฉีดเข้าอยู่ตลอดเวลามีระบบน้ำล้นนะครับเป็นระบบน้ำซึ่งจะปล่อยน้ำเนี่ยก็จะไหลลงนะฮะลงมาลักษณะนี้อยู่หมุนเวียนพวกนี้ระบบเรามีระบบการตั้งนะครับ ตั้งเวลาตั้ง timer เป็น auto timer นะฮะอันนี้คือทั้งเซตเลยนะทั้งเซตก็อยู่เป็นลักษณะมีแท่นนะครับ ทั้งโรงข้างบนสังเกตให้ดีเราจะมีระบบสเปรย์ฟอกนะฮะมีการยิงสเปรย์หมอกเพื่อลดอุณหภูมิในต้น และเป็นการป้องกันเพลี้ยไฟไปด้วยในตัว ระบบโรงเรือนเป็นระบบปิดนะครับ เป็นระบบปิด ประตูนี้จะเป็นโช้คนะครับ เปิดปุ๊บจะดันปั๊บนะฮะอ่ามุ้งนี่ค่อนข้างละเอียดแมลงเข้าไม่ได้ โครงสร้างแข็งแรงนะครับ แข็งแรง อันนี้เป็นไฟเบอร์กลาสนะฮะแข็งแรง เพราะฉะนั้นมันต้องรองรับน้ำหนักเนี่ยเป็นตัน ต้นนี้มันปลงครั้งเดียวจะอยู่ได้ประมาณ สามถึงสี่ ปี มันก็จะเลื้อยไปเต็มคานนะครับอ่าระบบเรามีการให้ปุ๋ยนะให้ปุ๋ยให้ยาเป็นทางท่อนะครับ แล้วก็พ่นทางใบทุกๆเจ็ดวันนะฮะนี่แหละครับ ระบบสำเร็จโกรพัดสำหรับมะเขือเทศเลี้ยงบนน้ำครับ